ต้องเปียเอาบัดนี้ แปดทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคล มาเย็บแล้วเราก็ไปแปะเอาโลด ตองกล้วยตานีปลา จะแข็งนะจักหน่อย จีบใหญ่นะจักหน่อยค่ะ เสร็จพี่น้อง จีบตองหมดก็เลยมา จีบต่อ อ่อน ตองกล้วยป้านี่ที่ หนาๆแน่สะดอก เสร็จพี่น้อง จีบตองหมดก็เลยมา จีบต่อ กล้วยตานีปลาต้องเปียเอาบัดนี้ แปดทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคล ก็พอเนาะ บ่ได้ใส่โต๊ะบูชาบ่ได้ใส่หลายดอก4 นาทีแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละต้องเปียเอาบัดนี้ แปดทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคลไปค่ายเนาะ ค่ายมงคล สองคู่ เพิ่นเฮ็ดค่ายมงคลเพิ่นตักบาตร มันก็เขียวดีพร้อม เบ่งแปดทิศ แล้วก็เฮ็ด มักเบ่ง ของสั่นตีนบ่มีเฮ็ดตีนก็ยากแล้วนี่โอ้ยตีนแตกเบิด เป็นอะไร เบิดอีกล่ะของสั่นตีนบ่มีเฮ็ดตีนก็ยากแล้วนี่โอ้ยตีนแตกเบิด ค่ะขอบคุณค่ะของสั่นตีนบ่มีเฮ็ดตีนก็ยากแล้วนี่โอ้ยตีนแตกเบิด มันก็เขียวดีพร้อม เบ่งแปดทิศ แล้วก็เฮ็ด มักเบ่งต้องเปียเอาบัดนี้ แปดทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคล หมูน้อยธรรมดาพะนะ ไปค่ายเนาะ ค่ายมงคล สองคู่ เพิ่นเฮ็ดค่ายมงคลเพิ่นตักบาตร ต้องเปียเอาบัดนี้ แปดทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคล เย็บจีบ จีบบักเบงพี่น้อง เบงแปดทิศ แล้วก็เฮ็ด บักเบง มันเฮ็ดบักเบงสี่ทิศก็ ต่อไปค่ายเนาะ ค่ายมงคล สองคู่ เพิ่นเฮ็ดค่ายมงคลเพิ่นตักบาตร จีบใหญ่ในจักหน่อยค่ะ จีบใหญ่ในจักหน่อยค่ะ อ่อน ตองกล้วยป้านี่สิ หนาๆแน่สะดอก มันก็เคี้ยวดีพร้อม <laughs> นี่กับบ่ทันโดนกระเบิด ลูกแม็กก็ได้ นี่ต่อจากคลิปที่แล้วมันยังไม่ โอ้ยหมูน้อยเพิ่นก็ได้ กัดกันนี่จิกากจิกากนี่ มันก็เคี้ยวดีพร้อม ก็พอเนาะ บ่ได้ใส่โต๊ะบูชาบ่ได้ใส่หลายดอก4 นาทีแล้วค่ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละ ก็พอเนาะ บ่ได้ใส่โต๊ะบูชาบ่ได้ใส่หลายดอก4 นาทีแล้วค่ะ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ละต้องเปียเอาบัดนี้8 ทิศสักคู่ สักหนึ่งคู่แล้วก็ ค่ายมงคล ไปค่ายเนาะ ค่ายมงคล สองคู่ เพิ่นเฮ็ดค่ายมงคลเพิ่นตักบาตร <laughs> นี่กับบ่ทันโดนกระเบิด ลูกแม็กก็ได้ ค่ะขอบคุณค่ะบ่มีก็เลยเอา อันใดก็ได้ มันหัวก็ฟื้นเนาะต้นกล้วยหาก็ฟื้นอยู่สวนก็ได้ยังอ่อนแออยู่ ยังเฮ็ดเอามาเฮ็ดใบสีบ่ได้เที่ยมันไปค่ายเนาะ ค่ายมงคล สองคู่ เพิ่นเฮ็ดค่ายมงคลเพิ่นตักบาตร โอ้ยหมูน้อยเพิ่นก็ได้ กัดกันยี่จิกากจิกากอยู่ หมูน้อยธรรมดาพะนะ มันเฮ็ดบักเบงซี่ทิศกะ ตองสั่นตีนบ่มีเฮ็ดตีนก็ยากแล้วนี่โอ้ยตีนแตกเบิด เป็นอะไร เบิดอีกเหรอ ไว้ตานีป่า ย่านเฮ็ดบุญ ทำบุญอุทิศให้ญาติ ป่า นี่ต่อจากคลิปที่แล้วมันยัง กล้วยตานีป่า หมูน้อยธรรมดาพะนะ เอาเย็บแล้วเราก็ไปแปะเอาโลด ตองกล้วยตานีป่า มันจะแข็งแหน่จักหน่อย ทำบุญอุทิศให้ญาติ ตองสั้นตีนบ่มีเฮ็ดตีนก็ยากแล้วนี่โอ้ยตีนแตกเบิด มันก็เขียวดีพร้อม เป็นอะไร